เดี๋ยวเราจะเอาใช้ตรงนี้นะครับผม โอ้ กราบสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมในช่อง ama PKP Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอาหารในป่ากินนะครับ ผมจะหาอาหารต่างๆในป่านี้นะครับ เดี๋ยวอาหารชนิดใดกินได้ ถ้ากินได้กินหมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าผมจะเอาอาหารอะไรไปทำนะครับผม เดี๋ยวติดตามยาวๆไป นี่หากินไปแบบนี้แหละทุกคน เจออะไรก็จับหมด <laughs> ยกเว้นถ้ากินได้นะทุกคน นี่บอก จะไม่มีรูเข้าไป รูมันตันครับทุกคน ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้เราเจอมักปี <laughs> มักปี ตอนนี้เราจะไปเอามันมาทำอาหาร กินดิบก็ได้ หรือว่าเผากินก็ได้เนาะทุกคน มันกินได้หลายแบบ เดี๋ยวผมจะไปเอามันมา ตอนนี้เราจะทำกันตัดแล้วนะครับทุกคน นี่ทุกคน มักปี โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้มักปลีมาแล้วนะครับ มักปลีนี่สามารถกินดิบได้นะทุกคน แล้วก็เอาไปแกงกับซี้นวัวหรือว่าซี้นควายต่างๆ อ่ะ ได้หมด อร่อยทุกคน คือกล้วยป่านะ ถ้าเป็นกล้วยบ้านอ่ะ มันรสชาติมันไม่ค่อยมีนะ มันจะขมๆ ไปหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยมันอร่อยนะทุกคน นี่ มักปลี กล้วยป่า เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารให้ดูนะครับทุกคน ว่าเราจะทำเมนูไหน เดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็คือส้ม มันเป็นอาหารชนิดส้มนะครับทุกคน ใส่หมกปูก็ได้ หรือว่าแกงปลา แกงปู แกงปู <laughs> ได้หมดทุกคน มันรสชาติจะเปรี้ยวๆ หน่อย แซ่บ อร่อยมากทุกคน มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ หน่อย แต่ว่าอร่อย โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้กระรอกมาหนึ่งตัวแล้ว เราเอาหน้าไม้ยิงเนาะ เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนอะผมขุดสาบปลังหัวสาบปลังอะ ไปทิ้งไว้แล้วตัวกระรอกอะมากิน แล้วผมไปเฝ้ายิง เอาหน้าไม้ไปยิงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำ อาหารเมนูพิเศษพิเศษ เดี๋ยวผมจะตัดเอาไม้ไผ่นั้น แล้วมาทำเป็น อาหาร โอเคทุกคนตอนนี้เราจะไปตัดไม้ไผ่นั้นนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะทำเมนูอาหารนะครับ เมนูพิเศษพิเศษ เรียก อาหารเมนูว่า หลามกระรอกนะครับผม มกหลามกระรอกนะครับ ใส่ไม้ไผ่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรา หน้าตาไม้ไผ่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เรา จะตัดใบตองเพื่อจะมาใส่เนื้อ ตัวกระรอกนะครับ เนื้อกระรอกนะครับผม เนี่ยทุกคนตัดแค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องเอาใหญ่มาก แล้วก็ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะหลกขนตัวกระรอกแล้วก็ จะฟาดให้มัน จะสับให้มันมุนๆนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราจะทำการก่อไฟนะครับทุกคน ก่อไฟเพื่อจะทำอาหารนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือลืมบอกไปคนนี้คือเพื่อนผมนะครับ
ใช่ครับ
คือทีมงานอาคาน้อย พวกเราเป็นทีมงานอาคาน้อยครับ ตอนนี้เราก็จะเอากระรอก
ทำไปครับ
ไปลวกน้ำเพื่อจะมาเผาแล้วหลกขนนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วเอาไปเผาไฟ
这是。
เอาน้ำลวกแล้วเผาไฟแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าหลกขนอะมันจะง่ายกว่า นี่ มันจะง่ายกว่าแบบ มันเหมือนกับเอาน้ำร้อนลวกอะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หลกขนมันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ จะล้างแล้วก็ จะเอาขี้ อะไรพวกนั้นออกอะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ทำการอนามัยเรียบร้อยแล้วเอาขี้เอา อะไร พวกนั้นออกเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เราก็จะไปฟาดให้มันมุนๆนะครับทุกคน เดี๋ยวติดตามไป ก่อนจะฟาดมุนๆเนี่ยเราจะเอาขากับมือของมันออกนะ เพราะว่าตัวนี้เราจะไม่ฟาดให้มันหมุน นี่แบบนี้ เราจะฟาดแค่ตัวมันนะครับ เนื้อของตัวมันหัวก็จะตัดออก ตอนนี้เราก็ตัด หัว ขาออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ ฟาด ให้มันหมุนๆ เราต้องสับให้มันเละเลยนะครับทุกคน ให้มันเละเลย และเครื่องปรุงผมก็จะใช้ ส้ม ตัวนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเก็บมา ระหว่างทาง นี่เราตัวนี้เราก็จะสับให้มัน สับ ส้มกับ เนื้อของกระรอกเนี่ย ให้มัน เข้ากันนะครับ สับให้มันเข้ากัน รสชาติมันจะได้ดีๆหน่อย และนี่คือพริก บ้านๆ พริกแห้งทุกคน มันคือพริกแห้ง <coughs> ตอนนี้เราก็จะทำการ เอาเกลือเป็นหน่วยใส่เกลือนะครับทุกคนนี่คือเกลือโอเคทุกคนหลังจากที่เรา สับเนื้อของกระรอกเรียบร้อยแล้วเราก็ จะใช้ ใบตองนี้นะครับแล้วก็ห่อ แบบนี้ ห่อแน่นก็ได้นะครับทุกคนห่อแน่นๆเลย ห่อแล้วก็เราก็จะใช้ไม้ไผ่นี้นะครับ แบบนี้นะทุกคน ใส่ลงไป ในไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีน้ำนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันเวลาเผามันจะทะลุง่าย ตอนนี้เราก็ใส่เนื้อกระรอกลงไปในไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะทำการเผา รอประมาณ20 กว่านาทีนะครับผมมันก็จะสุกแล้วนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ หลังจากที่เราเผาไฟได้ประมาณ20กว่านาทีนะครับผมตอนนี้ ก็น่าจะสุกแล้วแหละเดี๋ยวไปดูกัน นี่โอ้ สุกแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ อาหารก็สุกแล้วตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวทุกคน และนี่ก็คือ ขากับหัวกับมือนะครับผม ที่เมื่อกี้ผมตัดออกอะ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำการผ่าเพื่อเอาอาหาร อยู่ในไม้ไผ่นี่ออกนะครับทุกคน นี่ โอ้ ทุกคน โอ้น้ำแกง โอ้ หน้าตาดู จากหน้าตาแล้วมันอร่อยมากทุกคน โอ้โหหอมมาก เดี๋ยวเราจะเอาใช้ตรงนี้นะครับผม โอ้ หน้าตามันน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวจะชิมดู อร่อยมาก รสชาติมัน ออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็ โอ้โหมัน นี่ก็คือ อาหารมันรสชาติเปรี้ยวๆนะทุกคน มันมาจากธรรมชาติ สดๆเลย และนี่ก็คือมักปลี คือกล้วยธรรมชาตินะทุกคนกล้วยป่า สดๆเลย นี่ ไอตัวที่ อ่อนๆเนี่ย มัน กินอร่อยกว่านะทุกคน เดี๋ยวกินดู สุดยอด รสชาติ มาจากธรรมชาติสดๆเลย สุดยอดมากทุกคน ตัวนี้เผากินก็ได้หรือว่า ทำใส่กับสิ้นวัวหรือว่า สิ้นควายนะครับทุกคน แกง อันนี้ก็คือขา นี่ทุกคน ทำแบบนี้อร่อยกว่า สุดๆ เลย โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราจะกินข้าวอย่างจริงๆ จังๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผักกูด ผักกูด สดๆ กินดิบก็ได้นะครับทุกคน อร่อยมาก กิน กิน
这个是不是
ไปละ
เยอะแยะ มาตักกินเยอะแยะ แบ่งง่ายสบายกว่า
ใช้ชีวิตในป่าสบาย